สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ คลิปนี้มาดึกตามเคยครับ ห้าทุ่มเศษ สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมีข่าวดีมาบอกครับ ในขณะที่วันพรุ่งนี้ ห้า พฤศจิกายน พรุ่งนี้อสมจะมีอะไรดูฟังในคลิปนี้ให้จบเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ วันนี้ สี่ พฤศจิกายนมีข่าวดีก็คือมีการประชุมบอร์ดสปสช หรือว่ามีการประชุมคณะกรรมการสปสช หรือว่า ชื่อเต็มก็คือคณะกรรมการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินั่นแหละครับ มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายสมศักดิ์เทพสุทินเป็นประธานนะครับ การประชุมวันนี้ หลักๆมีข่าวดีสำหรับอสมก็คือ สปสชมีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอนะครับ เขาจะจัดเครื่องมือ เครื่องมือเครื่องใช้ให้กับอสมในการดำเนินงานควบคุมป้องกันโรค เอ็น ซี ดี หรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังในหมู่บ้าน เขาจะจัดเครื่องมือเหล่านี้ให้ เจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง หมู่บ้านทั่วประเทศนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวดี เอาวันนี้สปสชมีการประชุมกันแล้วและมีมติออกมาอย่างนั้นแล้วนะครับ ก็เป็นนั้นว่า พี่น้องอสมก็รอรับเครื่องมือในการ ให้บริการพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับป้องกันควบคุมโรค เอ็น ซี ดี จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันหลังเอารายละเอียดมาเล่าให้ฟังว่าเครื่องมือ มีอะไรบ้าง จะได้รับครบทุกหมู่บ้านนะครับ ในปีพศสองห้าหกแปดนะครับ จะได้รับนะครับ อันที่หนึ่ง ข่าวดีอันที่หนึ่ง ข่าวดีอันที่สอง นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยพยายามผลักดันให้พี่น้องอสมมีรายได้เพิ่ม จาก การทำงานลดการป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนี่แหละ เบาหวานความดันไตเสื่อมลดลงอะไรก็ว่ากันไปนี่แหละครับ โรคไม่ติดต่อเรื้อรังลดลง ทีนี้ในการประชุมบอร์ดสปสชวันนี้ก็มีการ เขาจะตั้ง ตั้งตัวชี้วัด สปสชจะกำหนดตัวชี้วัดให้อสมทำงาน ไอ้คำว่าโรค ไม่ติดต่อเรื้อรังลดลงเนี่ยมีมีตัวชี้วัดกี่ตัวอะไรบ้าง เสร็จแล้วก็ให้พี่น้องอสมทำงาน พอพี่น้องอสมทำงานเขาก็จะ มีตัวชี้วัด ผลงานของพี่น้องอสม เสร็จแล้วถ้าพี่น้องอสมทำงานได้ผล เขาจะจ่ายตามผลลัพธ์นะครับ คือจะมีข้อกำหนดว่า ตั้งตัวชี้วัดขึ้นมา เสร็จแล้วให้พี่น้องอสมทำงานตามนั้น ให้ลดโรคเบาหวานลดโรคความดันอะไรยังไง ก็ทำตามกฎเกณฑ์ที่เขาบอก ถ้าทำตามกฎเกณฑ์แล้วเขาก็จะมีการประเมินต่อไป พอประเมินเสร็จก็จะ มีตัวเลขออกมาว่าอสมหมู่บ้านไหนตำบลไหนทำผลงานได้เท่าไหร่อะไรยังไงได้เงินเท่าไหร่ เสร็จแล้วก็จ่าย จ่ายค่าตอบแทนตามผลลัพธ์การปฏิบัติงานให้ อันนี้เป็นข่าวดีวันนี้สปสช.มีมติออกมาอย่างนั้นแล้วแล้วก็เขาก็จะดำเนินการต่อไป ก็จะมีการตั้งตัวชี้วัดมอบหมายการงานให้อสมไปทำในระดับหมู่บ้านแต่ว่าก่อนก่อนที่อสมจะทำงานในระดับหมู่บ้านเกณฑ์ชี้วัดเหล่านี้เขาก็จะมีการประชุมชี้แจงกันเป็นทุกระดับไล่มาตั้งแต่ระดับกระทรวง เสร็จแล้วก็มา ชี้แจง เจ้าที่ระดับจังหวัดเจ้าที่ระดับอำเภอ จนมาถึงเจ้าที่ระดับรพสตก็จะทราบรายละเอียดว่าอสมจะต้องทำตัวชี้วัดอะไรบ้าง ทำงานให้ได้ผลตามตัวชี้วัดนั้น เสร็จแล้วผลสำลิดเป็นยังไงได้ผลยังไงเงินจะได้เท่าไหร่เจ้าที่รพสตก็จะทราบข้อมูลนี้จากการไปประชุมอบรมมาจาก ระดับ เจ้าหน้าที่ระดับสูงกว่านั้นมาประชุมชี้แจงเจ้าที่รพสตของท่านนะครับ เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่รพสตของท่านก็จะมาแจ้งให้ท่านทราบก็ประมาณ ปีสองห้าหกแปดนี่แหละครับ คุณหมอรพสตของท่านก็จะแจ้งให้ท่านทราบในรายละเอียดเสร็จแล้วก็ให้ทำท่านทำงาน จากนั้นก็จะมีการ จ่ายเงินตามตัวชี้วัดที่พี่น้องอสมทำงานผลลัพธ์ได้สำเร็จเท่าไหร่อะไรยังไงในการลดโรค เอ็น ซี ดี หรือลดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังก็เป็นข่าวดีพี่น้องจะได้เงินในอนาคตเพราะว่า เวลาทำงานพี่น้องทำอยู่แล้ว เวลาทำไปเนี่ยมันก็จะมีตัววัดว่าทำได้มากทำได้น้อยได้ผลหรือเปล่า ได้ผลงานน้อยก็ได้เงินน้อยได้ผลงานมากก็ได้เงินมากรอทำงานและได้เงินเพิ่มอันนี้เป็นส่วนค่าตอบแทนเพิ่ม นอกเหนือจากค่าบริการ สองพัน ที่ได้รับตรงๆอยู่แล้วก็ยังจะมีงานลดการป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนี่ก็จะทำให้พี่น้องอสมได้เงินอีกครับอันนี้เป็นข่าวดีครับรายละเอียดเพิ่มเติมที่ละเอียดกว่านี้จะนำมาเล่าวันหลังครับ เอามาดูวันพรุ่งนี้ห้าพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดมีอะไร พรุ่งนี้ห้าพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ คณะกรรมการสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยมีการประชุมกันนะครับจะเป็นการประชุมรับรองรอบ พฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดหลักๆที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสมที่เป็นสมาชิกฌกสอสมนะครับ แล้วก็เกี่ยวข้องกับคู่สมรสอสมที่เป็นสมาชิกฌกสอสมแล้วก็เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่สมัครเป็นสมาชิกฌกสอสมด้วยเรื่องเรื่องหลักๆนะครับที่เกี่ยวข้องก็คือพรุ่งนี้จะมีการประชุมพิจารณา การสมัคร ตอนนี้การสมัคร เป็นสมาชิกฌกสอสมแห่งประเทศไทยนั้น ขณะนี้เขาให้เฉพาะอสมที่ยังไม่ได้สมัครสมัครนะครับ ส่วนคู่สมรสยังไม่ได้เปิดรับแต่ว่า โดยหลักการแล้วนะครับโดยหลักการ เขาประชุมเมื่อวันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมาคณะกรรมการมีมติและจะเปิดรับคู่สมรสอสมแต่ตอนนี้ เขากำลังไปกำหนดคุณสมบัติอยู่ว่า มีคุณสมบัติอะไรยังไงจึงจะสมัครได้และจะประกาศรับต่อไปคาดว่าจะประกาศรับคู่สมรสอสมในปีพศสองห้าหกแปดนะครับ จดทะเบียนกันไปเลยนะครับใครยังไม่ได้จดทะเบียนใครจดทะเบียนมานานแล้วก็สบายเพราะว่าคนที่มีสิทธิ์สมัครก็คือจะต้องจดทะเบียนกันคู่สมรสอสมนะครับส่วนคุณสมบัติอื่นๆอะไรจะเหมาะสมอายุเท่าไหร่ไม่รับโรคอะไรไม่รับอะไรต่างๆเขากำลังไปพิจารณากันอยู่ พอพอพิจารณาเสร็จคาดว่าจะประกาศรับในปีพศสองห้าหกแปดคู่สมรสอสมนะครับส่วนสมาชิกรายอื่นไม่ว่าจะเป็นอสมที่สมัครเป็นสมาชิกอยู่แล้วคู่สมรสที่สมัครเป็นสมาชิกอยู่แล้วเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่สมัครเป็นสมาชิกอยู่แล้วประชุมพรุ่งนี้มีส่วนเกี่ยวข้องก็คือหนึ่งคนที่สมัครใหม่นะ ใครส่งใบสมัครถึงสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยในช่วง นะครับในช่วงวันที่ยี่สิบแปด กันยา ใบสมัครไปถึงสมาคมนะครับใบสมัครฉบับจริง พร้อมด้วยลายเซ็นพร้อมด้วยเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ยี่สิบแปดกันยาถึง ยี่สิบเจ็ดตุลานี่ใบสมัครไปถึงช่วงนี้เขาเอาเข้าที่ประชุมในวันพรุ่งนี้ห้าพฤศจิกายนนะครับ เสร็จแล้วก็จะรับรองเป็นสมาชิกแต่รับรองเป็นสมาชิกนี่ยังรับรองเป็นสมาชิกไม่สมบูรณ์นะครับเพราะจะต้องผ่านอีกสองเงื่อนไขจึงจะคุ้มครองคำว่าเป็นสมาชิกไม่สมบูรณ์คือยังไม่คุ้มครองแต่ให้เป็นสมาชิกก่อน โดยใครที่ถูกรับรองเป็นสมาชิกในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับคนสมัครใหม่นะครับอสมนะครับ เขาก็จะหักวันที่สิบห้าพฤศจิกายนเนี่ยหักค่าสมัครหนึ่งร้อยบาท หักครั้งเดียวค่าสมัครหนึ่งร้อยบาทเนี่ย เสร็จแล้วหักอีกยี่สิบห้าบาท ค่าบำรุงรายปีของปีหกเจ็ด ค่าบำรุงรายปีเนี่ยเขาจะหักทุกปีนะครับตอนแรกเข้าเนี่ยหักยี่สิบห้าบาท ปีหน้า หักเดือนมกรานะครับ ก็จะหักทุกเดือนมกราทุกยี่สิบห้าบาททุกปีต่อไปทีนี้ใครที่ถูกรับรองเป็นสมาชิกในวันพรุ่งนี้ยี่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับยังเป็นสมาชิกไม่สมบูรณ์นะครับคือยังไม่คุ้มครอง จะคุ้มครองก็ต่อเมื่อผ่านสองเงื่อนไขก็คือวันที่สิบห้าพฤศจิกายนหักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทได้ก่อนก็คือร้อยค่าค่าสมัครแรกเข้ากับยี่สิบห้าบาทค่าบำรุงรายปีหกเจ็ดหักวันที่สิบห้าได้ก่อน ถ้าหักวันที่สิบห้าได้แล้วก็ยังไม่คุ้มครองนะครับต้องมีเงื่อนไขที่สองอีกคือต้องพ้นสามสิบวันนับจากวันรับรองเป็นสมาชิกก็คือพรุ่งนี้เขารับรองเป็นสมาชิกห้าพฤศจิกายนนี่ นับไปอีกสามสิบวันพ้นสามสิบวันไปก่อนจึงจะ รับจึงจะคุ้มครอง หลังจากนั้นเสียชีวิตจึงจะได้รับการช่วยเหลือนะครับแต่ถ้าหากเสียชีวิตก่อนสามสิบวันนับจากวันรับรองเป็นสมาชิกถือว่ายังไม่ผ่าน ระยะเวลารอคอยก็เหมือนทำประกันนี่แหละครับ คือเขาป้องกันคนใกล้ตายสมัครไปรับไปเป็นสมาชิกนะครับคือสมัครปุ๊บตายปั๊บนี่มันเอาเปรียบเพื่อนเขาอย่างน้อยก็ต้องสุขภาพดีแล้วก็ไปสมัครการที่สมัครก็เพื่อที่จะมีสวัสดิการไว้กับลูกให้ไว้ให้ลูกหลาน หากเสียชีวิตนะครับเพราะนั้น เขาก็ต้องการให้คนที่สมัครเข้ามาเนี่ยเป็นคนอายุยืนไม่ต้องเสียชีวิตทำนองนี้นะ ไม่ต้องเสียชีวิตง่ายก็ว่ากันไปนะ เพราะว่า ถ้ามีคนสมัคร สมมติว่ามีสมาชิกสักสองล้านคน นะ ทีนี้ มีสมาชิกเสียชีวิตเขาก็หักคนที่ยังมีชีวิตอยู่ไปช่วย เสียชีวิตมากก็หักมาก ไปช่วยเพราะว่าช่วยหลายคนเสียชีวิตน้อยก็หักน้อยเพราะว่าไปช่วยน้อยคนทำนองนี้ ถ้าเดือนใดไม่มีใครเสียชีวิตเลยไม่มีใครโดนหักสักบาทนี่ก็คือหลักการ หลักการก็คือเก็บเงินคนที่ยังมีชีวิตอยู่ไปช่วยคนที่เสียชีวิตแล้วให้ทายาทเขาได้รับผลประโยชน์ได้รับเงินฌกสอสมนะครับ มีคนเสียชีวิตจึงหักคนที่ยังมีชีวิตอยู่ไปช่วยนะครับหลักการเป็นแบบนั้น แต่ถ้าเดือนใดไม่มีใครเสียชีวิตเลย สมาชิกทุกคนก็ไม่โดนหักสักบาทเป็นไงครับดีไหมครับ มันก็เป็นอย่างนั้นหลักเกณฑ์มันเป็นอย่างนี้นะครับเอาพวกนี้เขาก็จะรับรองสมาชิกใหม่นะครับ เรื่องที่หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสมนะครับเรื่องที่สอง เขาก็จะไปดูข้อมูลว่า ในเดือนที่แล้วเดือนตุลาเนี่ยมีคนเสียชีวิตทักกี่รายที่เป็นสมาชิกฌกส อสมและ และลูกหลานที่ผู้ที่เป็นทายาทผู้ที่มีสิทธิ์รับผลประโยชน์เนี่ยเขาไปติดต่อคุณหมอรพสตแล้ว ทำรายละเอียดส่งเรื่องมาขอรับเงินฌกส อสมเนี่ยมีกี่ราย ซึ่งหากเสียชีวิตแล้วก็ต้องส่งเรื่องขอรับเงินไปยังสมาคมนะครับโดยใครเอกสารฉบับจริงที่มีเอกสารครบถ้วนถูกต้อง พร้อมจ่ายเลยนี่ครบถ้วนเลยนี่ เขาตัดยอด ทุกวันที่ยี่สิบแปดของเดือนนะ คือใบ เรื่องอ่าเรื่องขอรับเงินนี่ไปถึงสมาคมในช่วงวันที่ยี่สิบเก้ากันยา จนถึงไม่เกินยี่สิบแปดตุลาเนี่ย ใบขอรับเงินนะเรื่องทำเรื่องขอรับเงิน ฌกส อสมเนี่ยถ้าถึงสมาคมส่ง ส่งเอกสารไปถึงสมาคมในช่วงยี่สิบเก้ากันยาจนถึงไม่เกินยี่สิบแปดตุลาเขาตัดยอดทุกวันที่ยี่สิบแปด ตุลานะทุกวันที่ยี่สิบแปดของเดือนนะครับ ยี่สิบเก้าเดือนก่อนถึงยี่สิบแปด ก็เขานับเป็นผู้เสียชีวิตในเดือนตุลาทั้งนั้นแหละ ทีนี้เขาก็เอาเขาที่ประชุมในในวันพรุ่งนี้ห้าพฤศจิกาเขาก็จะไปนับดูว่ามีกี่ราย จะหักไปช่วยรายละกี่สตางค์ และก็จะพอคำนวณออกมาได้ว่าสมาชิกที่ยังมีชีวิตอยู่จะโดนหักเงินไปช่วย ทายาทสมาชิกผู้เสียชีวิตกี่บาท ในวันพรุ่งนี้ กรรมการสมาคมเขาก็จะสรุปเขาก็จะสรุปออกมาได้ว่า วันที่สิบห้าพฤศจิกายนนี้ซึ่งเป็นวันหักฌกส อสมรอบรับรองพฤศจิกาจะหักกี่ร้อยจากสมาชิกที่ยังมีชีวิตอยู่อันนี้เป็นเรื่องที่สองที่จะเกี่ยวข้องกับพี่น้องอสมนะครับในการประชุมฌกส อสมกรรมการประชุมพรุ่งนี้นะครับห้าพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดครับ อีกเรื่องครับที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสมก็คือคนที่หักไม่ได้ คนที่ค้างจ่ายติดต่อกันสองเดือนคือหักไม่ได้หักจากบัญชีไม่ได้ แล้วสมาคมเขามีหนังสือทวงไปครั้งที่หนึ่งยังหักไม่ได้ อีกเดือนต่อมาสมาคมเขามีหนังสือทวงไปครั้งที่สองยังหักไม่ได้ นี่แหละครับใครเข้าหลักเกณฑ์นี้ เขาทวงไปครั้งที่สองแล้วเมื่อวันที่สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยยังหักไม่ได้ นี่แหละรายชื่อเหล่านี้เขาจะเอาเข้าที่ประชุมห้าพฤศจิกายนหกเจ็ดพรุ่งนี้กรรมการเขาก็จะ มีมติให้ให้ผู้ที่เข้าเกณฑ์เหล่านี้ พ้นสภาพความเป็นสมาชิก พอพ้นสภาพความเป็นสมาชิก สมาคมเขาก็จะทำเป็นหนังสือแจ้งไปถึงเจ้าตัวสมาชิกที่พ้นสภาพให้รับรู้รับทราบ ทีนี้ใครอยากจะเป็นสมาชิกต่อก็ต้องไปติดต่อคุณหมอรพสตรพสตของท่าน เพื่อยื่นเรื่องอุทธรณ์และก็นำหลักฐานการโอนเงินเข้าบัญชีเพื่อที่จะหักได้ ต่อไป สมาสมาคมเขาก็จะเขาก็จะกำหนดว่าใครที่ยื่นเรื่องอุทธรณ์แล้วแสดงหลักฐานว่าได้โอนเงินเข้าบัญชีตัวเองแล้วเพื่อให้หักได้ในงวดต่อไปนี่ ถ้าสมาคมเขาหักได้เขาก็จะคืน คืนความเป็นสมาชิกให้แต่ถ้างวดต่อไปหักไม่ได้ สมาคมเขาก็จะไม่คืนความเป็นเป็นสมาชิกให้ก็ก็จะก็จะคือก็คือจะพ้นสภาพไปเลยนะ ทีนี้พ้นที่พ้นสภาพไปเลยนี่ ก็จะหมดสิทธิ์ไม่ได้รับรับการช่วยเหลืออะไรเลยหากเสียชีวิต ก็ไม่ได้เงินอะไรช่วยเหลือ เพราะนั้นถ้าอยากกลับมาเป็นสมาชิกอีกครั้งก็ต้องรอสองปี คือนับจากวันพ้นสภาพไปนี่สองปีสามารถสมัครได้แต่ว่าก่อนจะสมัคร เขาให้ติดต่อสมาคมโดยการจ่ายหนี้เก่าที่ค้างก่อนพ้นสภาพก่อน จ่ายหนี้เก่าที่พ้นสภาพก่อนปุ๊บค่อยยื่นไปสมัครไปสมาคมเขาก็จะให้ พิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับต่อไป แต่ส่วนใหญ่ก็รับนะครับถ้าสองปีผ่านไปนับจากวันพ้นสภาพแล้ว ก่อนสมัครเคลียร์หนี้เก่าให้หมดแล้วก็ส่งเรื่องสมัครใหม่ก็จะได้เป็นสมาชิกเหมือนเดิมแต่ว่า คราวหน้าถ้าเป็นแบบนี้ถ้าสมัครได้แล้วก็ ระมัดระวังให้ตัวเองหักได้ทุกเดือนเพื่อจะไม่พ้นสภาพอีกครับทั้งหมดก็คือ พรุ่งนี้ห้าพฤศจิกายนก็จะมีเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับพี่น้องอสมเพราะคณะกรรมการสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยจะมีการประชุมกันครับ ยังมีเรื่องราวข่าวสารอื่นๆอีกมากมายที่พี่น้องอสมจำเป็นต้องรู้มากมายเลยครับเพราะว่าทุกวันนี้ข่าวสารมันต้องรู้เร็วรู้ไวนะครับประกอบกับพอ เดือนนี้ก็คงจะมีการประชุมระดับรพสตกันนะ คุณหมอก็จะเชิญพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านใครเป็นพี่น้องอสมที่ปฏิบัติงานอยู่รพสตไหนก็ประชุมที่นั่น เขามีการประชุมกันทุกเดือนคุณหมอรพสตเขาก็ชี้แจงงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสมให้ทราบนะครับ ก็ทุกวันนี้ช่องทางในการรับข้อมูลข่าวสารของพี่น้องอสมมันก็มาจากหนึ่งช่อง YouTube ที่เสนอ ข่าวให้ทราบนะครับประเด็นหนึ่งประเด็นที่อันนี้เป็นเป็นไปเสริมนะครับไม่ใช่หลักนะครับการที่การที่ท่านพี่น้องอสมมาดูข่าวมาฟังคลิปของเรานี่ไม่ใช่เรื่องหลักเป็นเรื่องเสริมเข้าไปนะส่วนเรื่องหลักๆพี่น้องอสมต้องฟังจากคุณหมอรพสตของท่านที่ประชุมท่านนั่นแหละคือตัวหลักในการทำงานนะครับค่ำคืนวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันต่อๆไปครับสวัสดีครับ